ครับผมสวัสดีครับผมจากร้านปลาไวอะไหล่งานเชื่อมนะครับผม วันนี้ได้มีโอกาสมาทดสอบเครื่อง YAWATA MIG สองห้าศูนย์ จี เอ็ม ไฟ สามแปดศูนย์ นะครับผมหรือว่าไฟสามเฟสไฟโรงงานนี่เองนะครับผม เครื่องนี้จริงๆแล้วลูกค้าของผมได้ทำการสั่งซื้อกับผมมาแล้วนะครับผม แต่ผมเอ่อเอามาเปิดเครื่อง ให้ดูส่วนประกอบต่างๆนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดมีความประสงค์ นะครับหรือสนใจเครื่องรุ่นนี้อยู่นะครับผม เครื่องรุ่นนี้เนี่ย นะครับ เอ่อทางบริษัทที่ จำหน่ายเครื่องรุ่นนี้อยู่นะครับรับประกันเครื่องรุ่นนี้ถึงสามปีนะครับผมเพราะเขามั่นใจในความทนทานของเครื่องรุ่นนี้นะครับผม ซึ่งต่อไปเดี๋ยวผมจะได้แกะดูส่วนต่างๆให้ดูคร่าวๆนะครับผมพร้อมกับทดสอบ งานเชื่อมต่างๆนะครับผม โดยรวมแล้วหากดูภายนอกนะครับเครื่องรุ่นนี้ก็ดูท่าทางน่าจะทนทานดีนะครับผม ดูระบบต่างๆแล้วนะครับ นะครับผมตัวนี้เป็นจะเป็นระบบ ไอ จี บี ที แบบโมดูลนะครับซึ่ง ไอ จี บี ที แบบโมดูลเนี่ยแบบนี้นะฮะจะมีความทนทานค่อนข้างสูงนะครับผม เขาถึงกล้า รับประกันถึงสามปีนะครับผม เครื่องรุ่นนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับ คนที่เชื่อมเกี่ยวกับพวก spare part นะครับเชื่อมเรื่อยๆเชื่อมหนักๆเชื่อมทั้งวันนะครับผม ใน ในระยะแอมที่ไม่ไม่เกินพิกัดมากนักนะครับผม เครื่องรุ่นนี้จะเหมาะกับลวดเชื่อม ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดศูนย์ อินนะครับผม จากที่ผมลองเอาคลิปแอมเนี่ยมาวัดดูนะครับ ปรากฏว่าค่อนข้างจะตรงมากนะครับคือหมายถึงว่าตรง มิเตอร์ที่แสดงนะครับแสดงผลนะครับค่อนข้างจะตรงกับคลิปแอมตัวนี้มากๆนะครับผม ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับผมซึ่งเครื่องเครื่องหลายหลายยี่ห้อนะครับจะทำไม่ได้แบบนี้นะครับผม อันนี้เราก็ลองเชื่อมแบบเรื่อยๆดูก่อนนะครับดูความเสถียรของไฟนะครับที่ออกมาดูความนิ่มว่าจะมีความนิ่มนิ่มนวลในการเชื่อมมากแค่ไหนนะครับอ่าต่อมานี้เราจะลองเปิดเครื่องแบบเต็มที่นะครับด้วยลวด ศูนย์จุดแปด นะครับผม ครับก็ผลปรากฏว่านะครับก็ คลิปแอมเนี่ยเราก็จับได้ประมาณ สองร้อยสามสิบ นะครับผมขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี้ครับผมก็เป็นเรื่องปกติครับผมเครื่องเชื่อมโดยมาก ต่อให้เป็นสองร้อยห้าสิบแอมป์เต็มนะครับน้อยเครื่องนะครับที่จะทำแอมป์ให้ได้เป๊ะสองร้อยห้าสิบเพราะว่ามันจะลดทอนไปในส่วนต่างๆนะครับของการใช้งานนั่นเองนะครับผม ก็ถือว่า ดีครับผมนะครับจากที่ทดลองใช้ทดลองเชื่อมมานะครับผม อลองดูประสิทธิภาพดูการเชื่อมไปก่อนคร่าวๆไปก่อนนะครับ และถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจรายละเอียดต่างๆ ของเครื่องรุ่นนี้ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ